น้ำท่วมฉุกเฉินความช่วยเหลือที่ไม่รู้จบ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่ง (ภา) สภากาชาดไทยร่วมมือช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในอำเภออินทร์บุรีจังหวัดสิงห์บุรี วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ทีมงานจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่ง (ภา) สภากาชาดไทยนำโดยนายวิรศักดิ์โคสุรัตน์ กรรมการและเลขาธิการพร้อมกับเจ้าหน้าที่และเครือข่ายมูลนิธิลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์พนังกั้นน้ำแตกทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในอำเภออินทร์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีทีมงานได้มอบอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานจำนวน 9,000 ชุดให้แก่นายอำเภออินทร์บุรีเพื่อจัดส่งให้กับชาวบ้านหมู่ 5 หมู่ 4 และหมู่ 3 ตำบลอินทร์บุรีอำเภออินทร์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบร้ายแรงจากน้ำท่วม แต่ความช่วยเหลือไม่หยุดไว้ที่นี่ในเวลาต่อมามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่ง (ภา) ยังร่วมมือกับมูลนิธิรวมกตัญญูมูลนิธิสยามรวมใจและนายอำเภออินทร์บุรีลงพื้นที่หมู่ 5 ตำบลอินทร์บุรีเพื่อมอบอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานให้กับผู้ประสบอุทกภัยโดยตรงอีกทั้งทีมอาสาเจ็ตสกีของสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่ง (ภา) ยังได้เข้าช่วยเหลือในบริเวณที่น้ำท่วมสูงและมีมวลน้ำเชี่ยว โดยนำอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานไปมอบให้กับชาวบ้านที่ติดอยู่ภายในบ้านเนื่องจากระดับน้ำที่สูงมาก ความช่วยเหลือนี้เพียงพอหรือไม่การช่วยเหลือในช่วงวิกฤตเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญแต่เราควรคิดถึงวิธีการป้องกันและลดความเสี่ยงจากน้ำท่วมในระยะยาวอีกด้วยคุณคิดว่ามีวิธีอะไรที่สามารถช่วยลดปัญหาน้ำท่วมได้อย่างยั่งยืนมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันในการแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้